สวัสดีนะฮะ แล้วก็ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องการพยากรณ์ในช่องนาคาเสริมทรัพย์เนาะ ในคลิปนี้นะครับก็อยู่กับหมอภูมินะครับ เราก็จะมาพยากรณ์ดวงชะตาคนที่เกิดในวันพฤหัสบดีประจำเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ ในเดือนนี้ก็เป็นเดือนปีใหม่ไทยก็สวัสดีปีใหม่ล่วงหน้าเลยนะครับผมก็ขอให้ทุกคนทุกท่านพบผ่านแต่สิ่งที่ดี หลุดพ้นจากความทุกข์ความชั่วร้ายทั้งปวงนะครับปลดปัญหาหนี้สินเนาะ ในช่วงเดือนเมษายนนี้เนี่ยต้องบอกก่อนว่าเป็นเดือนหนึ่งที่คุณจะต้องทำอะไรแบบว่าต้องวางแผน ต้องมีการคิดเป็นขั้นเป็นตอนเอาไว้นะฮะ เพราะว่าอีกอย่างหนึ่งเนี่ย ดวงชะตาบอกว่าเป็นไพ่นาคขอบวชและไพ่นาคบันดาลน้ำ เป็นช่วงเวลาที่คุณรีบเร่งไม่ได้ค่ะ จะต้องค่อยๆทำค่อยๆเป็นค่อยไปนะครับ เป็นช่วงเป็นช่วงเวลาแห่งการรอคอย เป็นช่วงเวลาในการแบบว่าทำอะไรด้วยความ เอ่อล่าช้านิดนึงนะ หรือบางครั้งบางคราวจะมองได้ว่าคุณอาจจะกำลังรอคอยอะไรสักอย่างหนึ่ง ถามว่ามีโอกาสได้ไหมอ่าอย่างเช่นบางคนบางท่านอาจจะยื่นสมัครงานไป แต่ถามว่ามีโอกาสได้ไหม ผมบอกก่อนว่าช่วงแรกเนี่ย ข่าวคราวจะเงียบ มันจะไปโดดเด่นช่วงประมาณปลายเดือน ช่วงกลางๆเดือนเป็นต้นไปนะฮะ ถึงจะมีโอกาสได้รับข่าวดีในตรงนั้นนะครับ แต่เพื่อความชัดเจนเพื่อความแม่นยำภูมิอยากจะแนะนำนะฮะทุกท่านเลยนะฮะ ไปดูแบบลัคนา เพื่อเอาคำพยากรณ์มาประกอบ กันกับคำที่ ภูมิเนี่ยพยากรณ์นะฮะ เอามาไว้ให้นะครับ เพราะอะไร เพราะเราจะได้คำตอบตรงนั้นเนี่ยนะครับ มา เขาเรียกว่ามาผสมผสานกันมา adapt กันนะครับ ว่าเออมันเหมือนกันตรงไหน เขาบอกว่าจะได้ไหม ถ้าคำพยากรณ์เหมือนกันก็แสดงว่า make sure เลยว่าคุณได้แน่นอน อะไรอย่างนั้นนะฮะ ฮานี่มีไพ่นาคบันดาลน้ำขึ้นมา ช่วงเดือนนี้เป็นช่วงเวลาแห่งการที่ทำอะไรแบบว่ามีความราบรื่น มีคนเข้ามาช่วยเหลือ มีคนเข้ามาให้คำปรึกษาที่ดี นาคบันดาลน้ำก็คือทำอะไรก็คือทำได้อย่างเรื่อยๆนะฮะ เข้ามาแบบเรื่อยๆชัดเจน ใครที่กำลังเปิดธุรกิจกิจการอะไรบางอย่างเป็นของตัวเป็นตัวของตัวเองเนี่ยนะครับ เขาบอกว่า คุณจะสามารถทำงานได้อย่างเรื่อยๆนะครับ มีคนเข้ามาขอความมีคนเข้ามาให้ความช่วยเหลือคุณนะครับ แต่เรื่องของผลประโยชน์เรื่องของการเงินนี่จะโดดเด่นมากๆก็คือช่วงกลางๆเดือนจนถึงปลายเดือนเป็นต้นไปนะฮะ เพราะว่าในช่วงนี้เนี่ยเรื่องของผลประโยชน์เนี่ยมันจะเกิดความล่าช้าหรือว่าคุณอาจจะได้เงินเดือนช้า หรือว่าคุณอาจจะรอเงินที่มาอย่างช้าๆอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ อ่ะ คราวนี้เนี่ยไปดูตำแหน่งการงานเช่นไพ่นาคทรงเพลงแล้วก็ไพ่นาคบัลลังก์ ในเรื่องของการงานนี้ต้องบอกก่อนว่าคุณเป็นคนที่เหมือนกับไม่ค่อยเร่งรีบสักเท่าไหร่ในเรื่องการงาน มาก็มา มาก็ทำไม่มาก็ไม่ทำเท่านั้นเองฉันไม่ได้อยากจะตามงาน หน้าทรงเพลงก็คือเรื่อยๆสบายๆ คุณเป็นคนที่ชิลในช่วงเดือนนี้นะ ไม่ค่อยเร่งรีบเท่าไหร่หรอกแม่ แต่พองานรถไฟลนก้นเท่านั้นแหละนะ วิ่งแทบไม่ทันนะฮะ มีไพ่นาคบัลลังก์ทุกงานทุกสายงานในช่วงนี้จะมีคำตอบที่ดี จะได้โอกาสที่ดีนะครับ ผมบอกก่อนว่าแม้ว่าคุณมีปัญหาอะไรในงานก็ตาม ทุกงานทุกสายอาชีพจะได้รับการแก้ไขปัญหาที่ถูกต้อง เจ้านายจะรักจะเอ็นดูนะครับ เขาจะดูพัฒนาการของคุณ แล้วก็เขามีโอกาสที่จะมอบ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะขวัญถุงเงินโบนัสหรือว่ามีของขวัญพิเศษให้กับคุณได้ฉะนั้นช่วงนี้ทำผลงานให้ดีบางคนก็อาจจะเอาผลงานไปออกสู่สายตาสาธารณชนอะไรเงี้ยเอางานไปเผยแพร่นะตีพิมพ์ตีแผ่งานวิจงวิจัยพวกนี้นะครับถือว่ามีความโดดเด่นนะถือว่าดวงค่อนข้างเปิดนะฮะในเรื่องของการงานนะครับภูมิภูมิมองว่าเป็นโอกาสที่ดีในการพิสูจน์ตัวเองในการทำงานก็แล้วกันนะครับไพ่นาคบัลลังก์ก็อาจจะโดดเด่นไปอีกเกี่ยวกับในเรื่องของด้านภาษาการเจรจาการค้าการขายการดีลงงดีลงานต่างๆซึ่งช่วงเดือนนี้ใครที่กำลังทำอะไรตามที่ผมบอกไปข้างต้นถือว่างานของคุณจะรุ่งจะเริ่มต้นไปในทางที่ดีแล้วนะครับมีความเขาเรียกว่ามีผู้หลักผู้ใหญ่เห็นความ เห็นเห็นเห็นเสน่ห์ในตัวคุณเนี่ยเขาก็เลยจะดึงคุณเนี่ยไปทำงานด้วยก็ได้นะครับซึ่งในช่วงเดือนนี้ถือว่างานคุณจะได้เจอแบบหลากหลายรูปแบบมีการเรียนรู้งานใหม่ๆมีการเจอคนใหม่ๆนะครับถือว่าเป็นประสบการณ์ที่ดีกับตัวเองนะครับอย่าทิ้งความพยายามนะเออทำให้มันเต็มที่แล้วก็ทำให้มันไปถึงที่สุดเลยภูมิเป็นกำลังใจให้นะฮะทีนี้ตำแหน่งของการเงินค่ะมีไพ่นาคประจนวัวทองแล้วก็ไพ่นาคแก้วมณีเป็นยังไงกันบ้าง นาคประจนวัวทองก็บอกว่าเป็นไพ่นาคแห่งเออเขาเรียกว่าเป็นไพ่แห่งเจ้ากรรมนายเวรค่ะนะคะในช่วงนี้จะทำอะไรจะไปไหนมาไหนนะฮะใช้เงินเก่งมากเพราะเจ้ากรรมนายเวรคอยขัดขวางอยู่ระวังเรื่องของของหายนะฮะของมีค่าหายหรือว่ามีคนมาหยิบ ฉกฉวยเอาของเราไปจะทำให้เกิดปัญหาภายหลังได้มีไพ่นาคแก้วมณีขึ้นมาด้วยตรงนี้ก็หมายความว่าการเงินของเราอ่ะจะมีเรื่องของหนี้สินเข้ามาเกี่ยวข้องหากใครที่คิดอยากจะไปกู้หนี้ยืมสินชาววันพฤหัสบดีคุณจะต้องเตรียมเอกสารให้พร้อมนะคะหรือ statement บางอย่างจะต้องมีความครบถ้วนถูกต้องนะครับเพราะว่าหน้าไพ่ในช่วงนี้บอกว่าแม้ว่าเราจะทำอะไรแม้ว่าเอกสารเราครบเท่าไหร่มันจะมีความล่าช้าอยู่นะฮะเรื่องของการเงินจะเกิดความล่าช้านะฉะนั้นภูมิก็เป็นกำลังใจให้แล้วกันนะครับค่อยๆคิดค่อยๆวางแผนไปแต่ถามว่า ทำช่วงไหนถึงจะได้เนี่ยช่วงปลายเดือนมีนาคมนะฮะลองยื่นไปก่อนนะครับมันมีโอกาสจะได้รับข่าวดีแต่ว่าถ้าเดือนเมษายนนี่แนะนำก็คือช่วงปลายเดือนนะครับถึงมีโอกาสประสบผลสำเร็จได้นะ ทีนี้ก็การเงินนี่อาจจะหมดไปกับในเรื่องของบริวารคนรอบข้างค่าเดินทางนะครับรวมไปถึงในเรื่องของการรักษาพยาบาลของตัวเองหรือคนในครอบครัวด้วยนะครับฉะนั้นในช่วงนี้ผมก็อยากจะแนะนำว่าให้เก็บเงินเอาไว้เยอะๆนะเออเพื่อที่จะเอาไปจ่ายนะจ๊ะเพื่อความปังเนาะทีนี้ในเรื่องของความรักคนโสดเป็นยังไงบ้างคนโสดความรักในช่วงนี้เขาบอกว่าคุณ มีโอกาสที่จะได้เจอคนที่ถูกใจนะได้คุยแหละนะได้แบบว่าได้พบเจอกันได้นัดเจอกันออกเดทกันดีดีไม่ดีอาจจะมีเรื่องสิบแปดบวกด้วยเออเนี้ยผู้มองว่ามันเป็นช่วงเวลาที่คุณจะต้องเก็บเกี่ยวเก็บหมายนะจ๊ะลูกเก็บหมายนะจ๊ะเพื่อความปังเนาะถือว่าเป็นช่วงโดดเด่นแต่ว่าถ้าคิดอยากจะหวังใครเป็นแฟนสักคนหนึ่งเนี่ยคุณต้องให้เวลาเป็นตัวตัดสินใจแล้วก็ให้เขาทำหน้าที่ของเขาให้ดีที่สุดนะอย่าเร่งรีบนะจ๊ะอย่าชิงสุกก่อนหามเนาะถ้าไม่พร้อมก็ป้องกันเท่านั้นเอง นะฮะคราวนี้คนที่มีคู่แล้วเนี่ยระวังอย่างหนึ่งนะคนเกิดวันพฤหัสระวังอารมณ์ร้อนค่ะอารมณ์ร้อนยังไงพูดจาเป็นไฟเลยแม่คือบางครั้งบางคราวแทบจะคนนั้นแทบจะไม่พูดเลยอีเนี่ยซัดไปแล้วนะฮะให้ระวังเรื่องของการทะเลาะวิวาทกันระวังในเรื่องของการตัดสินใจอะไรบางอย่างที่มันไม่ค่อยลงรอยกันสักเท่าไหร่นะฮะคุณอาจจะเป็นคนที่ตัดสินใจไวแต่เขาอาจจะเป็นคนที่หัวช้าก็ต้องเข้าใจกันในตรงนี้เนาะเพื่อที่จะไม่ให้มันเกิดปัญหากันบานปลายนะคะส่วนความรักต้องบอกกันว่าความรักความสัมพันธ์ของคุณเนี่ยยังดีอยู่ยังยังยังทุกอย่างปกติค่ะแต่ว่าที่ไม่ปกติเลยก็คือตัวเราอ่ะอาจจะอารมณ์หน่อยนะเจ้าอารมณ์หน่อยเจ้าชู้หน่อยนะบางทีก็อาจจะแบบว่า ชอบส่งสายตาให้ผัวชาวบ้านบางทีก็อาจจะว่าชอบ เช็คเรตติ้งตัวเองอะไรอย่างเงี้ยซึ่งมันมันมัน ทำได้ไหมมันก็ทำได้แต่ว่ามันไม่ถูกต้องนะฮะมันไม่โอเคนะฮะผมก็ไม่อยากจะแนะนำตรงนี้เนาะทีนี้เรื่องของสุขภาพร่างกายคนเกิดวันพฤหัสบดี สุขภาพร่างกายไพ่ได้ขึ้นมาเป็นไพ่นาคคู่บารมีแล้วก็ไพ่นาคสะดุ้ง ไพ่เนี่ยบอกว่าระวังในเรื่องของโรคกรรมโรคเวรนะครับโรคกรรมโรคเวรยังไงปวดหลังปวดเอวไม่หายสักทีนะคุณอาจจะเคยไปฆ่าสัตว์ตัดชีวิตช่วงนี้อ่ะไปหากบหาปลามาปล่อยซิสักเก้าตัวสิบตัวสิบเก้าตัวนะฮะเพื่อความปังนะครับเพื่อบางครั้งเจ้ากรรมนายเวรจะปลดปล่อยเราบ้างนะครับหรือโรคเกี่ยวกับ เขาเรียกว่า เออเขาเรียกว่าอะไรนะโรคที่มันมาจากกรรมพันธุ์นะคะอย่างเช่นเบาหวานความดันไหมผมไม่แน่ใจนะตรงนี้นะแต่ว่ามีโอกาสเป็นแบบนั้นมากกว่ามีไพ่นาคเอ่อคู่บารมีนะเป็นสายยะเป็นสายใยมาเลยจ้ะนะตรงนี้ให้ระมัดระวังให้กินอาหารให้ครบห้าหมู่ให้มีแต่สิ่งที่ดีมีแต่ของมีประโยชน์นะช่วงนี้ต้องรักสุขภาพตัวเองขับถ่ายเยอะๆนะกินพวกไฟบงไฟเบอร์เยอะๆนะฮะเออเดี๋ยวมันจะไปกองพองกันในพุงไม่ไหวนะคะนะวิธีการเสริมดวงชาววันพฤหัสบดีช่วงนี้ทำยังไงทำบุญบำรุงทำนุบำรุงศาสนานะฮะประตูวัดซ่อมแซมวัดต่างๆนานาบันดงบันไดใครทำใครสร้างที่ไหนให้โอนเงินไปทำบุญได้เลยห้าบาทสิบบาทก็ถือว่าได้บุญห้าบาทสิบบาทก็ถือว่าเป็นส่วนหนึ่งที่เติมเต็มให้เราเนี่ยขึ้นสวรรค์ไปแล้วถ้าใจเราบริสุทธิ์พอนะฮะเสร็จแล้ว ให้กรวดน้ำให้กับเจ้ากรรมนายเวรมาบอกกล่าวสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะวันนี้ลูกทำบุญนั่นนู่นนี่มานะก็ขอให้ท่านทั้งหลายจงมีเป็นจงเป็นผู้มีส่วนร่วมในการเสวยบุญแห่งข้าพเจ้าได้ทำมาวันนี้อุทิศกรวดน้ำไปให้หมดเลยทุกอย่างแม้ว่าบุญเราจะทำน้อยแม้ว่าเราทำบุญในจำนวนเงินที่น้อยแต่บุญเราได้เยอะมหาศาลใจเราเป็นตัวกำหนดนะฮะเป็นกำลังใจให้นะครับผมก็ขออนุโมทนาบุญกับทุกคนทุกท่านเลยที่เอาคำภูมิไปปฏิบัติปรับใช้นะครับก็ขอเป็นกำลังใจให้แล้วก็ขออนุโมทนาบุญกับทุกท่านนะครับขอให้ทุกท่านพบผ่านแต่สิ่งที่ดีหลุดพ้นจากความทุกข์ทั้งปวงแม้ว่าคุณกำลังเผชิญหน้ากับปัญหาอะไรอยู่ผมก็ขอให้ทุกคนทุกท่านนะครับได้คำตอบที่ชัดเจนมีทางออกที่ถูกต้องแล้วก็มีโอกาสใหม่ๆเข้ามาเสมอให้คุณได้เรียนรู้นะครับก็เป็นกำลังใจให้สำหรับวันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนอ่ะก่อนจะละก่อนที่เราจะจากกันฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ในช่องเพจแฟนเพจนาคาเสริมทรัพย์แล้วก็ YouTube นาคาเสริมทรัพย์ด้วยนะครับเพราะว่าผมเนี่ยจะไปลง ดูดวงไว้ในช่องเพจซะมากกว่า แล้วก็อาจจะเป็นไลฟ์สดที่นั่นด้วย แต่ช่อง YouTube ก็คือลงแค่คลิปนะฮะ โอเค เดี๋ยวไว้พบกันในโอกาสหน้านะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณแล้วก็สวัสดีครับ